ครับเจอกันอีกแล้วครับ ป๋าเหลิมคนสร้างทางครับ วันนี้ช่วงนี้ครับแบมโบ้ครับล้อเรียบครับกำลังบดอัดครับเพิ่งปูเสร็จครับเมื่อกี้ครับยังเหลืออีกประมาณสองดำสุดท้ายครับก็จะสุดแล้วครับห้าสิบตันครับ ตอนนี้ครับรถแบมโบ้ครับกำลังเอาแบมโบ้ขอทายไปครับรถล้อเรียบครับรถบดล้อเรียบครับ กำลังบดอัดอยู่ครับแบ็กดาวครับ กำลังบดอัดสั่นสะเทือนรอยแต่งจอยครับรอยประกบครับ นี่ครับโอ้โห ก็ประมาณนี้ครับ ดำหนึ่งก็ได้ไกลครับประมาณเจ็ดสิบกว่าเมตรครับดำนี้ บทสามพาร์ทก็น่าจะเต็มหน้า อืม เรื่อยครับล้อยางตามหลังแล้วครับสองคันครับล้อยางครับ หน้างานนี้ใช้รถบดล้อเรียบครับแบ็กดาวหนึ่งคันครับกับล้อยางสองคันครับหนวดตามหลังครับ กำลังมาแล้วครับตั้งแต่กำลังขับขึ้นควนอยู่ครับ มาแล้วครับคันแรกมาแล้วครับ อืม นวดก็นวดตั้งแต่เช้าแล้วครับปูยางแต่เช้าครับเพิ่งได้พักตอนเที่ยงพักเที่ยงกินข้าวแค่นั้นครับก็นวดไปเรื่อยครับ นี่ครับ ก็สเปรย์น้ำมันหน่อยครับนิดหน่อยครับเลี้ยงล้อครับ อย่าให้มันติดล้อ อ๋อ งานนี้เราใช้ <coughs> เจ็ดล้อสองคันเลยครับ อา สิบสองคันของผมเจ็ดล้อผมครับเสียครับโอ้ ต้องย้ายกลับอู่คืนครับเมื่อเช้านี้ครับ เซ็งแล้วไม่ได้ขับครับวันนี้เลยย้าย คันเหลืองมาครับ คันเหลืองที่บดอยู่ครับเพิ่งย้ายมาเมื่อเช้าครับ นี่ครับก็จะบด ไล่ไล่หน้าตรงนี้ครับ บดเป็นสลับฟันปลาครับบดไปเรื่อยครับไปมาไปมาครับ แล้วก็เต็มหน้าเองครับก็สลับกันไปสลับกันมา อย่างก็จะได้แน่นครับเต็มหน้า ครับ ฝากกดไลค์กดตามกันด้วยครับป๋าเหลิมคนสร้างทางครับ อืม